ประเทศไทยของเราครับเตรียมที่จะปล่อยดาวเทียม 2 ดวงขึ้นสู่อวกาศ เพื่อใช้ในภารกิจสำรวจโลก
หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไกลตัว แต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว
เรื่องของเศรษฐกิจอวกาศของประเทศไทยเนี่ยเรามองได้ทุกมิติ
ดาวเทียม THEOS ไม่ว่าจะเป็น THEOS 2 2A หรือดาวเทียมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเป็นของประเทศไทยไม่ใช่ของ GISTDA
สวัสดีครับทุกคนต้องบอกว่าประเทศไทยกำลังจะมีข่าวดีนะครับ เพราะเตรียมที่จะปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศถึง 2 ดวงด้วยกัน และนี่ถือว่าเป็นโอกาสก้าวสำคัญของประเทศไทยของเราครับ ที่จะได้พัฒนากำลังคนและเทคโนโลยี เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินกิจกรรมด้านเศรษฐกิจอวกาศ แต่ว่าก้าวสำคัญของเราจะเป็นยังไงต่อไป อยากให้ทุกคนติดตามในรายการ GISTDA Insight เพราะทุกพื้นที่มีความรู้ทุกพิกัดมีเรื่องราวกับผมโจอี้ชัยยุทธใน episode นี้กันเลยครับ โครงการ THEOS-2 นะครับคือโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ทั้งระบบผลิตและการให้บริการภาพถ่ายจากดาวเทียมกว่า 30 ดวง การวางโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร และการสร้างดาวเทียมเพื่อใช้ในการสำรวจโลกครับ และอย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่าประเทศไทยของเราครับเตรียมที่จะปล่อยดาวเทียม 2 ดวงขึ้นสู่อวกาศ เพื่อใช้ในภารกิจสำรวจโลก แต่ทุกคนอยากทราบไหมครับว่า แล้วสถานที่ปล่อยจะเป็นที่ไหน ถ้าอยากรู้แล้วติดตามกันต่อเลยครับ GISTDA Tel ดาวเทียม THEOS-2 ขึ้นสู่อวกาศได้อย่างไร โครงการ THEOS-2 ประกอบไปด้วยองค์ประกอบต่างๆ ที่สำคัญมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือดาวเทียมจำนวน 2 ดวง คือดาวเทียมดวงหลัก หรือดาวเทียม THEOS-2 และดาวเทียมดวงเล็ก หรือดาวเทียม THEOS-2A ดาวเทียมดวงหลักมีการใช้บริการจรวดเวก้าของบริษัทเอเลียนสเปซที่ผ่านมาได้ขึ้นสู่อวกาศแล้วกว่า 20 เที่ยวบิน และปฏิบัติงานสำเร็จด้วยดีถึง 18 ภารกิจ ดาวเทียมที่เวก้าพาขึ้นสู่วงโคจร มีทั้งดาวเทียมพยากรณ์อากาศ ดาวเทียมสำรวจโลก และอีกหลากหลายประเภท ขนาดของดาวเทียมที่เคยส่งมามีตั้งแต่ 300 ถึง 1,500 กิโลกรัม และสามารถปรับให้ส่งดาวเทียมอย่าง CubeSat ได้อีกด้วย ดาวเทียมดวงหลักนี่เองจะถูกปล่อยจากฐานปล่อยจรวดที่ศูนย์อวกาศเกียนา ในเมืองเฟรนช์เกียนาของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นั่นเองครับ ในขณะที่การปล่อยของดาวเทียมดวงเล็กอย่าง THEOS-2A จะนำส่งกับจรวด PSLV ของอินเดีย ณ ฐานปล่อยจรวดภายในศูนย์อวกาศสาธิตทาวัน เมืองศรีหริโคตา ประเทศอินเดียครับ โดยองค์การวิจัยด้านเทคโนโลยีอวกาศของอินเดียหรือ ISRO และจรวด PSLV ของอินเดียนั้นมีเป้าหมายต้องการครองตลาดเทคโนโลยีอวกาศโดยใช้จุดเด่นด้านราคาที่ถูกกว่าเทคโนโลยีอวกาศของประเทศอื่นๆซึ่งจรวด PSLV นั้นสามารถครองตลาดเทคโนโลยีอวกาศได้ 304,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีซึ่งเชื่อมั่นได้เลยครับว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาของจรวดขนส่งเหล่านี้จะทำให้การเดินทางของดาวเทียม THEOS-2 สู่วงโคจรมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนและสร้างความพร้อมให้ประเทศไทยก้าวสู่การแข่งขันด้านเศรษฐกิจอวกาศต่อไปครับ โครงการ THEOS-2 จะสานต่อภารกิจดาวเทียมไทยโชตที่กำลังจะหมดอายุหลังจากใช้งานมานานกว่า 15 ปีครับอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศครับ ซึ่งในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปติดตามกันต่อนะครับว่าการเตรียมความพร้อมของระบบปฏิบัติการดาวเทียมภาคพื้นดินซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญเลยครับของการปฏิบัติการดาวเทียม THEOS-2 จะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ จิสด้าทัวร์ และตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูกระบวนการทำงานของห้องปฏิบัติการดาวเทียมนะครับผมได้นัดพี่บุญชุบบุ้งทองไว้ครับผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการดาวเทียมครับสวัสดีครับพี่บุญชุบ
ครับสวัสดีครับน้องโจอี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กับเราแล้วนี่พี่บุญชุบ แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่ชุบนะครับบุญชุบบุ้งทองผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการดาวเทียมครับ
พี่บุญชุบครับด้านหลังของเราคืออะไรครับใหญ่โตขนาดนี้
ครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นจานรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ
ครับผม อ๋อที่ยิงออกมาจากอวกาศนี่ครับ
จานจะ ใช่ครับที่ภาพที่มาจากดาวเทียมจะส่งมาเป็นสัญญาณนะครับ
ครับ
แล้วก็จะลงมารับโดยใช้เราใช้จานตัวนี้นะครับในการรับภาพจากดาวเทียมลงมานะครับคือจานจะมีอยู่2อย่างนะครับก็คือจานตัวนี้ใช้ในการรับภาพเดี๋ยวจะพาไปดูอีกจานหนึ่งก็คือจานที่ใช้ในการพูดคุยกับดาวเทียมหรือส่งคำสั่ง้ขึ้นไปบอกดาวเทียมให้ทำงานแล้วก็เอาข้อมูลสถานะของดาวเทียมเนี่ยนะครับกลับลงมาที่สถานีอีกทีหนึ่งมี2แบบนะครับ
อา โอ ดีเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพมากขึ้นครับว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานกันในห้องที่มีการควบคุมดาวเทียมเขาต้องทำอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวพี่บรรทุกวันนี้พาไปหน่อยนะครับ
ครับ ครับยินดีครับ
นั้นไปกันเลยครับ เมื่อกี้เราออกไปดูการรับสัญญาณมาแล้วที่เป็นตัวจานรับ
ครับใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้รับเพียงแค่ดาวเทียม THEOS-2 ในอนาคตแต่ที่ผ่านมาคือรับทั้งหมดของทุกดวงเลยครับ
ใช่ครับคือที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันแล้วกันนะครับก็คือนอกจากดาวเทียมของเราก็คือดาวเทียม THEOS หรือไทยโชตแล้วเนี่ยนะครับเราเองยังรับสัญญาณจากดาวเทียมพันธมิตรนะครับประมาณ10กว่าดวง
ครับ ทีนี้อยากให้พี่ชุบเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าก่อนที่ดาวเทียมจะถูกปล่อยขึ้นไปเราต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างและหลังจากที่ปล่อยขึ้นไปแล้ว
ครับ
ในฐานะคนที่อยู่ในห้องเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
ทีนี้เมื่อดาวเทียม THEOS-2 ขึ้นเนี่ยนะครับระบบก็จะปรับปรุงเพื่อให้สามารถรับสัญญาณดาวเทียมจาก
อืม
THEOS-2 ได้นะครับจริงๆปรับปรุงก็คือปรับปรุงตัว
อืม
configuration นะฮะก็คือเซตตัวพารามิเตอร์ต่างๆ
อืม เหมือนคล้ายๆการตั้งค่าเขา
ตั้งค่า
อืม
ให้สามารถทำงานพูดคุยกับดาวเทียมดวงใหม่ได้นะครับ
อืม ครับ อืมแล้วอย่างสมมุติว่าในอนาคตอะครับที่ตัวชัยโชติหนึ่งหรือว่า
ครับ
THEOS นะครับ
ครับ
มันถูกยุติบทบาทการใช้หลังจากหมดอายุที่เราใช้มา15ปี
ครับ ครับ
จะเป็นยังไงต่อไปอะครับ
เรียกว่าเป็นการส่งต่อภารกิจแล้วกันนะ <laughs> ก็คือจากไทโชตหรือ
อืม
THEOS-1 เนี่ยสู่ THEOS-2 แล้วก็อนาคตจะมี
ครับ อืม
THEOS-3 4 ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้ก็ยังทำงานต่อไปได้เรื่อยๆ
อืม อืม
นะครับแต่ก็ไม่ได้หยุดนะครับ
อืม ผมได้ยินมาว่าจริงๆห้องนี้เป็นเหมือนห้องรับสัญญาณแต่จะมีอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องใหม่
ครับ ครับ
ที่จะเป็นตัวอ่านค่าของ THEOS 2ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเดี๋ยวที่จะพาไปดูอีกห้องหนึ่งก็คือห้องที่ใช้ในการควบคุมดาวเทียม
อืม
และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนสำหรับการประมวลผลข้อมูล THEOS-2
ปัจจุบันประเทศไทยมีดาวเทียมสำรวจโลกที่ยังคงใช้งานอยู่ 3 ดวงด้วยกันครับ คือดาวเทียมไทโชตดาวเทียมนภา1ดาวเทียมนภา2และเร็วๆนี้เรากำลังจะมีดาวเทียมสำรวจโลกดวงที่ 4 และ 5 คือดาวเทียม THEOS-2 และ THEOS 2A โครงการ THEOS-2 เกิดขึ้นเพื่อให้ประเทศไทยนะครับได้มีระบบวางแผน ระบบการตัดสินใจ ระบบการติดตาม ระบบการวิเคราะห์ และระบบการรายงานข้อมูลสถานการณ์เชิงพื้นที่ของประเทศไทยอย่างละเอียดทันต่อเหตุการณ์ ซึ่งจะทำให้การบริหารจัดการในทุกพื้นที่ของประเทศไทยมีประสิทธิภาพและเท่าเทียมกัน โดย THEOS-2 นะครับมีองค์ประกอบที่สำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนดังนี้ครับ 1. ระบบผลิตบริการภาพถ่ายและภูมิสารสนเทศจากภาพถ่ายดาวเทียมกว่า 30 ดวง 2. ระบบประยุกต์การใช้งานแผนที่และภูมิสารสนเทศจากภาพถ่ายดาวเทียมตามภารกิจของหน่วยปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้อง 3. โครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและการใช้งานภูมิสารสนเทศจากดาวเทียม 4. การพัฒนาขีดความสามารถในการสร้างดาวเทียมและอุตสาหกรรมอวกาศของประเทศรวมถึงการพัฒนาดาวเทียมเล็กที่วิศวกรดาวเทียมไทยร่วมพัฒนาและถือว่าเป็นนวัตกรรมอวกาศสัญชาติไทยเพื่อส่งเสริมขีดความสามารถและพื้นฐานของอุตสาหกรรมอวกาศของประเทศให้เป็นที่ประจักษ์ในอาเซียนครับ และตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งห้องแล้วห้องนี้คือห้องอะไรครับพี่ชุบ
ห้องนี้ก็เป็นห้องปฏิบัติการดาวเทียมเหมือนกันนะครับก็คือตัวนี้ทำไว้สำหรับรองรับการปฏิบัติการดาวเทียม
อืม
THEOS-2 นะครับ
อืม
ต้องบอกว่าตอนนี้เรายังไม่มีดาวเทียมเนาะวันที่เราถ่ายทำนะครับแต่ว่าเราเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งระบบตรงนี้นะครับเราติดตั้งมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ทุกวันก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาซักซ้อมเสมือนจริงลองหลอกคอมพิวเตอร์ว่าถ้าใส่ข้อมูลเข้าไปผิดมันเข้าใจืไหมอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ลองทดสอบลองแก้ปัญหาดูนะครับ
อืม อืม อ ม อืม
แต่เราเองเนี่ยมีประสบการณ์จากการปฏิบัติการกับดาวเทียม ไทยโชตมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่เห็นนั่งทำงานกันอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ
อืม อืม อาจจะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เลย
ใช่ครับบางคนทำงานพร้อมกับดาวเทียมไทยโชต15 ปีมาแล้วนะครับบางคนทำงานมา5ปี10ปีนะครับ
ครับ 15 ปี ครับ อืมทีนี้ผมเห็นว่าพี่ๆวิศวกรที่กำลังนั่งอยู่ครับจะมีเหมือนป้ายสีน้ำเงินเรียกว่าเป็นเหมือนกลุ่มละกัน
ครับ ครับ
ทำงานยังไงแล้วมันมีอะไรยังไงบ้างครับพี่ชุบ
ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เราใช้ในการผลิตภาพนะครับก็คือเมื่อดาวเทียมส่งสัญญาณลงมาที่นี่นะครับก็จะมีการประมวลผล
อืม อืม
เพื่อให้เกิดเป็นภาพขึ้นมาให้ตาเราสามารถดูแล้วก็เห็นเป็นภาพได้นะครับ
ครับ อย่าง อันนี้ที่เป็นเมฆนี่คือเป็นเหมือนเราดูพยากรณ์อากาศอะไรเงี้ยครับ
ครับก็คือดาวเทียมเวลาถ่ายนี่ก็เหมือนเรามีตาอยู่บนอากาศนะครับ
อ๋อ
คือนึกภาพที่เราขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินแล้วเรามองกลับลงมานะครับลักษณะเดียวกันเลยดาวเทียมก็คือเป็นตาจากอวกาศนะครับ
อ่า
วันภาพที่เห็นจากดาวเทียมเป็นภาพที่เราเห็นเหมือนเสมือนกับว่าตาเรามองด้วย
จากข้างบนลงมาบนโลกเรา
จากข้างบนลงมา
ตัวเนี้ยครับที่เป็น
ครับ
ground segment คืออะไรครับพี่ชุบ
คือในส่วนนี้จะเป็นส่วนของทีมที่วางแผนถ่ายภาพนะครับก็คือดาวเทียมเราสามารถไปได้ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยจะมีทีม
ครับ
ที่มาทำคำสั่งดาวเทียมเพื่อบอกให้ดาวเทียมไปถ่ายภาพในที่ที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ
อืม อืม
กรณีที่มีผู้แจ้งความประสงค์จะใช้งานในพื้นที่ไหนต้องการถ่ายภาพพื้นที่ไหนนะครับ
ครับ อืม
คนที่โปรแกรมเขาก็จะไปบอกดาวเทียมว่าไปถ่ายภาพพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้หน่อยนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ได้มีความจำเป็นความต้องการเฉพาะทางทีมก็จะวางแผนถ่ายภาพเพื่อเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเอามาดูการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่
อืม ครับ พี่ชุบครับอย่างอันนี้ก็คือที่เราคุยกันว่าเป็นเอาไว้นั่งสังเกตการณ์
ใช่ครับก็คือห้องนี้จะเป็นห้องที่เราต้องรักษาความปลอดภัยนะครับปกติก็จะไม่ได้ให้คนภายนอกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเวลามีกิจกรรมที่มีการมาเยี่ยมชมมาดูงานนะครับเราก็จะให้ดูกิจกรรมที่เราทำงานจากข้างนอกนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
รวมถึงช่วงที่เราจะส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรนะครับดาวเทียมเราจะไปส่งที่อเมริกาใต้นะครับที่เฟรนช์เกียนานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาวเทียมถูกส่งขึ้นไปเนี่ยนะครับดาวเทียมก็จะโคจรมาผ่านนะครับบริเวณภาคเหนือประเทศไทยนะครับ
อืม อืม อ่า
เลยลงมาแถวพม่าเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในช่วงของการส่งดาวเทียมนะครับที่จะมีผู้สื่อข่าวนะครับหรือว่าผู้บริหารนะครับก็จะใช้ห้องนี้นะครับ
อืม วันนี้ถือว่าเราโชคดีมากที่ได้เข้ามาก่อนที่จะมีการปล่อย
ครับ ครับ
ขึ้นไปสู่อวกาศจริงๆสุดท้ายนี้ให้พี่ชุบฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับผม ดาวเทียม THEOS ไม่ว่าจะเป็น THEOS 1 THEOS 2 2A หรือดาวเทียมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเป็นของประเทศไทยไม่ใช่ของ
อืม อืม
GISTDA นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบว่า ข้อมูลที่เกิดขึ้นจากดาวเทียมเนี่ยนะครับมีประโยชน์ก็เป็นกำลังใจให้ดาวเทียม THEOS 2ด้วยนะครับ
ใช่ครับขอบคุณพี่ชุบมากๆเลยครับ
ครับยินดีครับ
นอกจากนี้นะครับประเทศไทยเตรียมความพร้อมทางโครงสร้างพื้นฐานด้านอวกาศหลายส่วนและมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องอาทิสถานีควบคุมและรับสัญญาณดาวเทียมการพัฒนาระบบปฏิบัติการดาวเทียมคลังข้อมูลจากดาวเทียม แลบสำหรับการทดสอบชิ้นส่วนวัสดุอากาศยาน ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีอวกาศ ศูนย์ประกอบและทดสอบดาวเทียมแห่งชาติ และศูนย์พัฒนากำลังคนด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ซึ่งในช่วงหน้าไปติดตามกันต่อครับว่า หัวใจหลักของโครงการ THEOS-2 จะสร้างความหวังใหม่ เพื่อให้ประเทศไทยมีความพร้อมก้าวสู่เศรษฐกิจอวกาศได้อย่างไร ไปชมกันเลยครับ GISTDA Talk นอกจากการสร้างดาวเทียม 2 ดวงนะครับเพื่อสานต่อภารกิจดาวเทียมไทโชตที่ใช้ในการสำรวจโลกแล้วนั้น อีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับของโครงการ THEOS-2 นั่นก็คือการสร้างกำลังคนครับ แต่ว่าเราจะสร้างกำลังคนได้ยังไง วันนี้เราจะพูดคุยกับดร.พรเทพนวกิจกนกนะครับผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการ THEOS-2 หรือพี่บอย สวัสดีครับพี่บอย ครับผมอยากให้เล่าถึงโครงการ THEOS-2 คร่าวๆให้ฟังหน่อยครับ
โครงการ THEOS-2 นี่เป็นโครงการดาวเทียมสำรวจเพื่อการพัฒนานะครับก็จะมีหลาย ๆ ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาดาวเทียม 2 ดวงนะครับแล้วก็มีเรื่องของการ ระบบแพลตฟอร์มที่เป็นการใช้ข้อมูลภูมิสารสนเทศแบบองค์รวมนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจเชิงนโยบายนะครับรวมถึงเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจอวกาศให้กับประเทศนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงการพัฒนาบุคลากรครับซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญหลักของโครงการด้วยครับ
การที่เราจะพัฒนากำลังคนนะครับเห็นว่ามีหลายฝ่ายมากเลยแล้วก็แทบจะแตกแขนงหลายอาชีพมากๆเลยเราจะพัฒนายังไงต่อได้ครับ
ใช่ครับ จริงๆเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความยั่งยืนของการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยถ้าเกิดประเทศเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อเทคโนโลยีเหล่านั้นมาเพียงแต่ว่าการที่เราจะสร้างให้เทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยอยู่กับประเทศสามารถที่จะพัฒนาต่อได้เนี่ยเรื่องหนึ่งที่เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของบุคลากรเรามีวิศวกรอีกหนึ่งชุดนะครับประมาณ
ครับ
22 คนไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษจะมีส่วนร่วมตั้งแต่เรื่องของการออกแบบเรื่องของการประกอบนะครับการทดสอบต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเหล่านี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีฟังก์ชันนะครับที่รับผิดชอบในแต่ละส่วนที่อย่างที่น้องโซอี้บอกว่าดาวเทียมเนี่ยมีหลายระบบ
ครับ อืม อืม อืม
เพื่อที่จะรู้ว่าระบบต่างๆเนี่ยมันออกแบบมีการทำงานอย่างไร 2 เมื่อเรามีอุปกรณ์ต่างๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะต่อเชื่อมอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงเมื่อต่อเชื่อมระบบเรานำมาทดสอบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันสามารถทำงานตามที่เราออกแบบได้ด้วยไหม
ทีนี้ผมอยากถามพี่บอยหน่อยครับให้พี่บอยลองคาดการณ์ว่ามันจะสร้างอาชีพของเรายังไงกันบ้างรวมถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยมันจะเติบโตยังไงหรือว่ามันจะช่วยขับเคลื่อนยังไงบ้างครับ
ก็คือว่าเรื่องของการพัฒนาประเทศของเราเนี่ยครับหนึ่งก็อย่างที่ผมเรียนไปเรื่องของ THEOS-2 เองเนี่ยเรามีการสร้างเขาเรียกทรัพยากรที่สำคัญให้กับประเทศหนึ่งก็คือเรื่องของคนใช่ไหมครับคนเนี่ยแน่นอนละบุคลากรเหล่านี้เป็นบุคลากรที่สำคัญเราไม่ได้อยู่ที่น้องๆ22
อืม
คนนี้เท่านั้นนะครับเรามีเรื่องของการพัฒนาบุคลากร
อืม
ซึ่งตอนนี้เราดำเนินการพัฒนาวิศวกรรุ่น2เนี่ยอยู่กับเราประมาณ5 เดือนมาอยู่กับเราประมาณเกือบ30
อืม
คนส่วนเรื่องของอุตสาหกรรมอวกาศตัวดาวเทียม THEOS-2A เองเนี่ยมีผู้ประกอบการ ภายในประเทศของเรานะฮะ
อืม
สามารถที่จะผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมที่นำไปใช้กับดาวเทียม THEOS 2A
อืม
ได้ ต้องบอกก่อนหน้านี้ว่าเรามีความพยายามที่จะผลักดันผู้ประกอบการไทยนะครับ
อืม
ที่มีความสามารถในการที่จะผลิตชิ้นส่วน
อืม
ปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการผลิตในระดับเขาเรียกอากาศยาน อันนี้เรามีอยู่แต่ในระดับอวกาศเนี่ยประเทศเราไม่เคยมี
ยังไม่มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสร้างกลุ่มเขาเรียกว่า
ครับ
New Cluster
อืม
ของเรื่องของผู้ประกอบการผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมขึ้นมา
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีกลุ่มนี้นะฮะที่สามารถผลิตชิ้นส่วนมากกว่า
อืม
20 บริษัท
โหจะเห็นว่าแค่โครงการ THEOS เนี่ยมันแตกแขนงเป็นอาชีพเป็นองค์ความรู้ต่างๆได้มากมายเลยสุดท้ายแล้วพี่บอยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับถึงโครงการ THEOS 2ของเราที่กำลังจะปล่อยขึ้นสู่อวกาศนะครับ
อยากจะฝากว่าจริงๆโครงการ THEOS 2นะครับเป็นโครงการพัฒนาประเทศนะครับเรื่องของด้านอวกาศอย่างแท้จริงนะครับเราเรียกว่ามีความภาคภูมิใจนะครับเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศซึ่งหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไกลตัว
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารนะครับว่าเราจะมีการนำส่งดาวเทียม THEOS นะครับและก็ตามก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่บอยมากครับ
ครับขอบคุณครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้รู้อีกหนึ่งท่านครับที่จะมาร่วมพูดคุยกันว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของไทยมีความพร้อมแค่ไหนครับที่เราจะให้ผู้ประกอบการมามองหาโอกาสในด้านเศรษฐกิจอวกาศครับเราอยู่กับดร.ณัฐวัฒน์ หงส์กาญจนกุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากให้แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมดร.ณัฐวัฒน์ หงส์กาญจนกุลนะครับนักพัฒนานวัตกรรมเชี่ยวชาญครับผม
ครับผมขออนุญาตเรียกพี่สิงห์แล้วกันนะครับ
ได้ครับผม
อยากให้พี่สิงห์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าในฐานะGISTDAครับเรามีหน้าที่ในการส่งเสริมผู้ประกอบการยังไงกันบ้างครับ
โอเคจริงๆแล้วถ้าทราบกันดีGISTDAก็เป็นหน่วยงานด้านเทคโนโลยีอวกาศถ้าจะได้รู้ภารกิจหลายๆด้านแล้วนะครับแต่อีกมุมหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจอวกาศของประเทศไทยนะครับนี่คำนี้เป็นคำที่ค่อนข้างกว้างเนาะเราอาจจะแบบว่ามันมีมิติไหนบ้าง
อืม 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 ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจอวกาศของประเทศไทยเนี่ยเรามองได้ทุกมิติมันไม่จำกัดเฉพาะเรื่องของที่เราต้องรู้จักมันอะคืออย่างเช่นเรื่องของดาวเทียมเรื่องของจรวดยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราได้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเข้ามาอย่างเช่นพูดถึงภาพถ่ายของน้ำท่วมบางทีเราก็จะรู้สึกว่านี่คือเฉพาะภาพถ่ายน้ำท่วมแต่ต้องถามว่ามันได้มาได้ยังไงบ้างนะครับ
อืม อืม อ๋อ อืม
มันได้มาได้ยังไงบ้างมันได้มาจากดาวเทียมที่อยู่บนอวกาศอยู่บนวงโคจร
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วดาวเทียมก่อนที่มันถึงวงโคจรมันทำยังไงข้อมูลก็ต้องถูกส่งผ่านระบบ ground station
อืม
หรือจานรับส่งสัญญาณดาวเทียมที่อยู่ด้านหลัง
ก็ต้องมีจานด้วยอ่า
มีจานรับสัญญาณดาวเทียมเป็นระบบแล้วก่อนที่ดาวเทียมจะ ขึ้นไปอยู่บนอวกาศวงโคจรก็ต้องมีจรวดนำส่งก่อนจะเป็นจรวดนำส่ง
อืม
ก็ต้องมีการสร้างดาวเทียม ก่อนสร้างดาวเทียมก็ต้องมีการวิจัยพัฒนา เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราคิดว่าภาพรวมของอวกาศเนี่ย มันถูกเชื่อมโยงกันนะครับ มันไม่ใช่บอกว่าเอ้ยมันคือดาวเทียมมันคือจรวดอย่างเดียว แต่มันเนี่ยดาวเทียมจรวด
อืม
ground station ข้อมูลที่มาอยู่ในมือถือเราข้อมูลที่เรามองเห็น
อืม
แม้กระทั่งเนี่ย้ที่เราใช้กันข้อมูล
โอ
GPS ใช้กันทุกวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่มันต่อยอดแล้วคิดดูว่าถ้ามันมีบริษัทที่เขาสามารถใช้ข้อมูลดาวเทียมเนี่ยไปต่อยอดต่างๆ ได้ อันนี้มันก็จะเกิดประโยชน์กับประชาชนทุกคน
อยากให้ดรสิงห์ช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าทาง GISTDA ได้มีการสนับสนุนผู้ประกอบการในด้านของเศรษฐกิจอวกาศยังไงบ้างครับ
โอเค เมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังแล้วนะ มีหลายองค์ประกอบ สมมติผมยกตัวอย่างเริ่มที่ตัวการสร้างดาวเทียมก่อนละกัน สร้างดาวเทียมเนี่ยในนั้นก็จะต้องมีชิ้นส่วนดาวเทียม บางทีก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ย ดาวเทียมมันดูยาก มันดูซับซ้อน
ใช่
ผู้ประกอบการไทยทำได้เหรอ
อืม
แล้วก็ใช้จุดนี้แหละเป็นจุดส่งเสริมคือในเมื่อเป็นดาวเทียมของ GISTDA เอง แทนที่ว่าเราจะทำเองทั้งหมด เราก็ลองดูแล้วกันชิ้นส่วนดาวเทียม เราออกแบบขึ้นมาให้ผู้ประกอบการที่เขาอย่างเช่นผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินอยู่แล้ว ลองมาทำชิ้นส่วนดาวเทียมดูไหม
ลองให้เขาผลิตดู
ลองให้เขาผลิตดู แล้วเราก็ให้ที่ปรึกษาของเราที่อังกฤษเนี่ยคอย certify ด้วยว่าสามารถผลิตชิ้นส่วนได้ตามมาตรฐานระดับสากลไหม
ว่ามาตรฐานผ่านหรือยังขาดตรงไหนควรเราก็จะไปแนะนำองค์ความรู้เขา
ผ่านหรือยัง ขาดตรงไหน ใช่ อันที่ 2 ground station ระบบการสื่อสาร
อืม
ดาวเทียม อันนี้จริงๆต้องถามว่าฐานในประเทศไทยเนี่ยเรามีอยู่แล้ว อาจจะได้คุ้นชินอย่างเช่น ไทยคมสามารถ
อืม
ดาวเทียม PSI วันเนี้ยไอ้โน้ตฮาวเรื่องการทำ
ครับ
telecommunication เนี่ยบ้านเรามีแล้ว แต่ว่าเราต้องเชื่อมโยงเขาให้มันต่อยอดให้เขาสามารถขยายผลขยายตลาดขึ้นได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่
อืม
ก็ใหญ่เหมือนกัน
สุดท้ายดร.สิงห์ครับฝากอะไรถึงผู้ประกอบการไทยหน่อยครับ
ก็อยากจะฝากว่าเรื่องของ อวกาศเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเข้าถึงได้นะครับ แล้วจริงๆโอกาสเนี่ยมันมีอยู่เยอะนะครับ ถ้าเรามีแก่นว่าแบบเฮ้ยเรื่องอวกาศเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงธุรกิจคุณสามารถต่อยอดธุรกิจคุณได้ อันนี้ผมคิดว่ามันจะทำให้ธุรกิจของคุณโต และที่สำคัญคือคนที่เป็นหน่วยงานภาครัฐที่จะ drive เศรษฐกิจเรื่องของอวกาศเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ขยายโตใหญ่ขึ้นด้วยครับผม
จริงๆแล้วดาวเทียมมันไม่ใช่เรื่องของอวกาศอย่างเดียวมันได้ต่อยอดและขยายไปอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ความรู้แรงบันดาลใจต่างๆรวมถึงด้านเศรษฐกิจการพัฒนากำลังคนนะครับแล้วก็ทำให้เทคโนโลยีของชาติของเราเนี่ยได้ถูกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไม่แน่ในอนาคตนะครับเราก็จะมี THEOS 3 4 5เราก็อาจจะทำให้เยาวชนที่กำลังชมอยู่ขณะนี้อาจจะได้มาร่วมงานกับทาง GISTDA เป็นวิศวกรหรือว่ามาทำบริษัทสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจด้านอวกาศที่วันนี้เราทำให้ทุกคนได้เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นนะครับทุกคนสามารถกลับมาติดตามรายการ GISTDA Insight ได้ใหม่ในทุกวันศุกร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับกับผมโจอี้และวันนี้ต้องขอบคุณดร.สิงห์มากๆครับที่มาร่วมพูดคุยกันครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ร่วมจุดประกายพลังแห่งนวัตกรรมอวกาศครั้งใหม่ ที่จะทำให้คนไทยได้รับโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม Thailand Space Week 2023 เตรียมใจให้พร้อม เพราะเราจะพาอวกาศมาเจอคุณ 25-27 ตุลาคม ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์